นี่เป็นลูกค้าหรือเป็นรปภร้านนี้เนี่ย
เป็นรปภประจำร้านนี้ค่ะ
ออกไปกินข้างนอกร้านเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเห็นมันจะดูไม่ดีเอา
ทำไมฉันจะนั่งกินในนี้ไม่ได้ล่ะคะ
ก็เพราะเธอเป็นแค่รปภนะสิ มาวางโต๊ะเกะกะอะไร เออนี่เป็นลูกค้าหรือเป็นรปภร้านนี้เนี่ย
เป็นรปภประจำร้านนี้ค่ะ
อืมออกไปกินข้างนอกร้านเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาเห็นมันจะดูไม่ดีเอา
เออแล้วคุณเป็นใครเหรอคะ
ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของร้านนี้
ขอโทษค่ะ ออมไม่รู้ว่าเป็นผู้จัดการใหม่ค่ะ
ไป ออกไปกินข้างนอกร้านได้แล้ว
เออแต่ผู้จัดการเก่าเขาอนุญาตให้มากินในร้านนะคะเพราะตอนเช้ายังไม่มีลูกค้า
ผมเป็นผู้จัดการใหม่ คำสั่งใหม่หรือเธออยากจะเปลี่ยนงานใหม่ฮะ
เออไม่ค่ะ
ออกไปสิยืนอยู่ทำไมเรา
เกิดอะไรขึ้นคะผู้จัดการ
มาก็ดีแล้วทีหลังนะอย่าให้รปภเข้ามากินในร้านอีกเข้าใจไหม
เอ่อ ทำไมเหรอคะ บอสก็ไม่ได้ห้ามนี่คะ
นี่คุณอย่าเอาบอสมาขู่ผมนะ ผมเป็นผู้จัดการผมมีสิทธิ์
มันไม่บ้าอำนาจไปหน่อยเหรอคะ คนเราจะทำอาชีพอะไรก็เท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละค่ะ
หยุดเลยนะเป็นแค่เด็กเสิร์ฟมากล้าต่อปากต่อคำกับฉันเหรอฉันไล่เธอออก
ไล่ออกเลยเหรอคะ
ส่วนเธอออกไปได้แล้วหรืออยากตกงานอีกคนนึง
ไม่ค่ะ ขอโทษค่ะ เออสวัสดีค่ะผู้จัดการ
ฉันจะออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันมา
ค่ะ
เป็นอะไร
รู้สึกมึนๆหัวนิดหน่อยอะค่ะ เออผู้จัดการคะ วันนี้ออมขอลาครึ่งวันได้ไหมคะ
ได้ แต่ต้องลาออกนะ ถ้าเธอทำไม่ไหวก็ลาออกไป
สวัสดีค่ะ
โถ่เอ้ยจะตะโกนทำไมเนี่ยฉันตกใจหมดเลย
เออขอโทษค่ะ คุณเป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่ใช่ไหมคะ
เออเอ๊ะ ฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอเลยรปภใหม่เหรอ
ใช่ค่ะท่าน
เออดีอยู่เป็น แล้วรปภคนเก่าหายไปไหนล่ะ
คนเก่าไม่สบายค่ะ
ดีรู้ตัวว่าไม่สบายออกไปซะก็ดี
แต่จริงๆแล้วเขาไม่สบายก็น่าจะให้เขาหยุดนะคะ เพราะถ้าให้เขาฝืนทำจะดูเหมือนร้านใจดำนะคะ
หยุดเลยนะเป็นแค่รปภลูกจ้างอย่ามาสั่งมาสอนฉันเธอก็เหมือนกันแหละอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ไสหัวออกไป ที่นี่ฉันใหญ่สุด นั่งรปภ มองอะไรเดี๋ยวก็ได้ตกงานตั้งแต่วันแรก นี่เธอ เข้ามานั่งกินในนี้ได้ยังไงออกไป
ทำไมฉันจะนั่งกินในนี้ไม่ได้ล่ะคะ
ทำไมเหรอ ก็เพราะเธอเป็นแค่รปภนะสิ
แล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นรปภ
สติดีหรือเปล่าก็เธอใส่ชุดรปภอยู่ใครเขาเห็นก็รู้ว่าเธอเป็นรปภ
อ้อเหรอ ถ้าฉันถอดชุดรปภแล้วใส่ชุดธรรมดามานั่งกินในร้าน ฉันก็เป็นลูกค้าสินะ
ใช่
คุณนี่ต่ำตมจริงๆ มองคนแค่ภายนอก มีจิตใจสกปรกแบบนี้ไม่น่าเป็นคนนะคะ
หยุดเลยนะฉันบอกให้เธอออกไปกินข้างนอก
ทำไมฉันต้องออกไป ในเมื่อเราก็เป็นลูกจ้างเหมือนกัน แล้วคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไล่คนอื่นแบบนี้ด้วย
ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่ใหญ่ที่สุดในร้านนี้
ใช่เหรอ คนที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ
ก็ใช่แต่เจ้าของร้านเขาไม่อยู่
แล้วเธอรู้จักเจ้าของร้านเหรอ
ไม่รู้ฉันไม่เคยเห็นหน้าแต่ฉันมีเบอร์เขา
หรอ งั้นก็ลองโทรสิ
ได้ฉันก็อยากเห็นหน้าเจ้าของร้านเหมือนกัน
ฮัลโหล ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน
เธอ เธอต้องขโมยโทรศัพท์เจ้าของร้านมาแน่เลย
ใช่ คนนี้แหละเจ้าของร้าน
เธอ เธอรู้จักเจ้าของร้านด้วยเหรอ
รู้จักสิ เขาเป็นรุ่นน้องแถวบ้านฉัน แล้วฉันก็รับเขาเข้าทำงานเอง
พี่เฟิร์นไม่เป็นไรหรอก น่าจะเป็นเพราะหนูเองแหละที่ไปเถียงผู้จัดการใหม่
ตอนเขาสมัครมาพี่ก็ไม่ได้สัมภาษณ์เองหรอก เห็นร้านขาดผู้จัดการพี่ก็เลยรับเข้ามา แต่ถ้าเขานิสัยเสียแบบที่วันเล่า พี่ต้องหาเวลาไปเยี่ยมที่ร้านบ้างแล้วแหละ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น แล้วคุณเฟิร์นมาใส่ชุดรปภทำไมล่ะครับ
ก็ฉันอยากจะมาลองดูพฤติกรรมแย่ๆของผู้จัดการใหม่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นี่เธอเป็นรปภที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ เป็นรปภประจำร้านนี้ค่ะ
เอ๊ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ดูท่าทางไม่ค่อยสบาย
เออ หนูปวดหัวมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณลูกค้าที่เป็นห่วง
อ๋อ ลืมแนะนำตัวไป ฉันไม่ใช่ลูกค้า ฉันเป็นเจ้าของร้านที่นี่ วันนี้ฉันจะมาเยี่ยมร้าน
เจ้าของร้านเหรอคะ หนูขอโทษจริงๆนะคะ หนูไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่สบายขนาดนี้ทำไมไม่หยุดไปล่ะ มาฝืนทำทำไม
เออ หนูเป็นห่วงร้านนะคะ
เป็นห่วงร้านแต่ไม่เป็นห่วงตัวเองเนี่ยนะ
เออคือว่า
มีอะไรพูดมา
ผู้จัดการคนใหม่บอกว่า ถ้าหนูลาหนูจะโดนไล่ออกค่ะ
อะไรกัน บ้าหรือเปล่า คนป่วยนะ ไม่เป็นไร เธอหยุดไปเลย แล้วก็เอาชุดรปภมาให้ฉันยืมด้วย
เออผมขอโทษนะครับคุณเฟิร์น ผมขอโอกาสอีกสักครั้งนะครับ
มันไม่มีโอกาสสำหรับคนแบบเธอหรอก อายุเธอยังน้อย เปลี่ยนนิสัยตอนนี้ยังทันนะ ก่อนที่ชีวิตเธอมันจะล่มจมไปมากกว่านี้ ออกไปจากร้านฉัน
ออกไปสิ คุณเฟิร์นไล่แล้วนะ คุณเฟิร์นคะ ไล่ออกไปแบบนี้แล้วจะรับผู้จัดการใหม่ทันเหรอคะ
ทำไมฉันต้องรับใหม่ล่ะ
อ้าว แล้วใครจะมาทำแทนล่ะคะ
ก็เธอไงล่ะวัน
จริงเหรอคะคุณเฟิร์น ขอบคุณนะคะ
จริงสิเออ แล้วรปภหญิงคนนั้นน่ะ ฝากไปถามเขาหน่อยนะ ว่าเขาอยากมาเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหรือเปล่า ทำงานในห้องแอร์สบายๆ ไม่ต้องไปยืนตากแดดตากลม
ค่ะคุณเฟิร์นเขาน่าจะรับอยู่แล้วล่ะค่ะ
จ้ะ
จำไว้นะคะ อย่าใช้อำนาจทำตามใจชอบ โดยไม่สนใจหลักการของความถูกต้อง อย่าบ้าอำนาจจนไม่มีมนุษยธรรม อำนาจมีได้ก็หมดไปได้ ถ้าใช้มันอย่างไม่เหมาะสมนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน